100 ซับแล้ว เย้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับแล้วผมเมโตซีกับช่อง CM Animation นะฮะ ก็โอเค100 ซับแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะ 101 ซับแล้วนะฮะ ก็ทุกคนที่ติดตามช่องผมมาถึงตอนนี้ก็ thank you ด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ช่องผมตอนนี้คือกำลังเตรียมตัวทำ Q&A นะฮะ ตอนนี้ คลิปนี้เนี่ยมาเพื่อ Q&A โดยเฉพาะฮะสำหรับคนที่อยากจะ ถามอะไรเนี่ยที่เป็น Q&A นะ สามารถคอมเมนต์ผ่านโพสต์ใน Facebook หลักผมได้เลยนะฮะ หรือว่าแฟนบุ๊กแฟนเพจของผมเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์เอาไว้นะฮะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะฮะ แล้วผมก็จะมาอ่านเพื่อที่มาอ่านแล้วก็ทำ Q&A ลงใน YouTube นะฮะ และอย่างสุดท้ายของผมนะฮะ นั่นก็คือทุกคนคือคนที่มาคอมเมนต์นะครับ ต้องเป็นคำถามเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่เรื่องอะไรนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่คำถามคือผมจะไม่เอามาลงนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่คำถามนะฮะ ก็มีข้อแม้อย่างนึงนะคือถามอะไรก็ได้นะฮะ แต่ต้องเป็นคำถามนะฮะ ถ้าไม่ใช่คำถามคือผมจะไม่เอามาลงแน่นอนนะฮะ โอเค ก็อาจจะมีเอาลงมาบ้างอะไรแบบใช้นู่นใช้นี่เผื่อมาแบบ ใส่ไปนั่นแหละ แบบ บางคนอาจจะมาเป็นมุกอะไรเงี้ย ก็เอาลงมาอยู่ดีแหละ ก็ ลงนั่นแหละ ก็เอาลงมาเพราะใส่ว่าแบบแค่ขนาดแค่ Q&A แค่นี้ก็ยังไม่มีใครเอาลงเลย ก็แบบแค่ Q&A แค่เนี้ยขอไปหลายรอบแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครเม้นเลยนะ ตอนนี้มีเม้นอยู่แค่2คนก็รอกันต่อไปฮะ เดี๋ยวคอมเมนต์มาเยอะตอนไหนก็เดี๋ยวจะอัพคลิปทันทีเลยนะฮะ โอเค ก็ทาง CM Animation CM Group and CM Game ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะ บาย